พี่น้องวันนี้มาเก็บมัสเบอรี่ทำไมมันยังไม่สุกโอ้โหยผุนผุนผุนพี่น้องเอ้ยมันหล่นมันหล่นจ้ะ
มันหล่นเบิดยังว่ามันล่มแห้ง
ขอซิมก่อนขอซิมก่อนอยากชิม อยากชิ
มันล่มแห้งมันกันนะ
ม ว้ายว้ายโอ้ย
มันล่มแห้ง
มันฝนตกกับพี่น้องมันเลยหล่นหน่อยสุกสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็จะพาพี่น้องไปเก็บมัสเบอรี่แม่นบ่จ้ะที่อ่าเป็นลูกมอนนะจ๊ะพี่น้องจ้าเพื่อเพิ่นส่วนไปหลังจากเก็บหน่อไม้แล้วจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งรถเพิ่นเด้อค่ะ ที่ให้เบิ่งนี่นั่งหัวรอพี่น้องจ้าเพิ่นก็ไหลออกไปข้างทางนี่พี่น้อง ไปจ้าไปเก็บนำกันจ้า
โอ้โหเก็บเป็นกันนี้อยู่
โอ้ยหนูหนูเก็บอยู่อ่านิวออร์ลีนแต่ก่อนเต็มอยู่
นี่นี่เก็บเอามาสมไปตำสมเนี่ย แต่มันมันมันสุกแล้วมันโลนเบิดมันเอาอันนั้นมาพร้อมเรียบร้อย
อืม อ่าหนาฮักคือคนบ่ ตะกร้านั่นน่ะ
ไม่ต้องเฮ็ดไหวเลย
ยังเกาะ
ไม่ต้องเฮ็ดไหว
ได้หน่วยเดียวนึง
สมสายขึ้นสั้น
สมใจขึ้น
Memo and Yen.
Hi, how are you?
Okay,
What's that?
Here's more we picked already.
You pick already?
Uh huh.
Oh, okay.
Look,
Cool. Let's see.
we get some. Uh, there's some on the tree.
Wow. Yeah. Yeah, look like they're just starting.
ผู้โอนผู้บอกกับว่าล่ะ this my leg hurt.
<laughs> She know herself.
อ้อ
Look, the big one.
<laughs> Look, look, look.
Fresh.
Yeah. Ooh. Let me see. Look, look. นี่เนื้อสดๆพี่น้องยำเหยียบนะ
โอ้ย
Yeah.
You do with sidewalk, Marie? So I like
ใส่ละลูก
when you go home again
พี่น้องเอ้ยเอาบ่พอต้องเก็บน้ำพื้นเพราะว่ามันหล่นลงเบิด
เมื่อแดงๆมันไปตำสมแสบ
แม่
Big one up here.
ตำสมแซ่บอีหลีพี่น้องผู้ใดบ่เคยตำเอาไปตำเด้อ
โอ้ย the stair too high.
ปีที่แล้วเพิ่นพามาเก็บปีก่อนๆพี่น้องเอ้ย
Look.
เก็บไปเพิ่นเก็บไปให้ข้อยบ่ได้เมียนขึ้นลาข้อยเสียดายว่าสั่นตะกร้าบักใหญ่หนึ่ง
ขายบ่มี ขายบ่มีเลยเนาะ Last year they have or not? I have but not much, right?
No, not like this.
Yeah, it's weird, huh?
Because
They don't have every years.
when they get when they have the when they boom and then the cool come, then they die. But this year the the weather is even, that's why they not die.
Four.
มันบ่ฮ้อนนะนะ
Something. I think every two, three, four year.
มันบ่ฮ้อนบ่หนาว
Yeah, they they said like uh if this year very good and next year they don't.
Next year, not so good.
Right. That's the way they say it.
Yeah, that's what I heard somebody say something like that. Yeah.
Yeah. All the fruits just like that. They say I I heard them say that, but I don't know <laughs> for sure. ติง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 เฮ้ยพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยละ
I think every like
นี่น้องเย็นมามาสิเก็บนี่เร็วเร็วเร็ว
ใส่ใส่
uh, I don't see like this in like four years, three years.
ใส่เก็บในแดงเหรอ
นี่ละสิเก็บแดงๆไปตำนะ
แมนจะเอาในแดงไปตำ
เนี่ยเบิ่งสิเก็บนี่เนี่ย
นี่ดำดำ
อืมอืม เอาแดงๆไปตำ Um, we can make like papaya salad, you know, make like sour, like papaya, uh, like sour.
โอ้ ตั้งเนี่ยพี่น้อง อย่าเอาไปเบิดเด้อ <laughs> อย่าไปเบิดเด้อไว้ให้มันสุกน้ำ
Make uh, you can make,
<laughs> บ่เบิดดอกพี่ น้องเต็มอยู่
Make like papaya salad, like a s- eat with fish sauce.
Yes อืม แซ่บ หลายเด้อพี่น้อง
or you can make smoothie.
Man, yum. Yeah, like yeah, no smoothie. Um, yeah, I I make smoothie.
Smoothie have to be the black
Yeah,
already back like that.
yeah.
โอ้พี่สูดูนี่ลูกดำอ่ะนะ
Uh,
โอ้ยพี่น้อง ว้าย
Look, you take that.
mm. Oh, this is the black one. You go black one.
Yeah.
You move the stair over here. Okay.
How you doing?
I'm good.
Good, good.
Oh yeah, this is black one.
วิ ยาเฮ้ย
And next maybe couple day, you know, they
สมยาย
black then get.
I think the like I said, the cold weather
เจ็บ โอ้ยเอาบ่ฮอด
it slowed down.
นี่ซิมก่อน อยาก ซิม
Didn't like the cold.
นี่พี่น้อง อืมสับเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานๆ
อืม
ว้าย
มันแดงแดงพี่น้องเก็บมันหน่อยแดงๆมันนอกไป
มีแห้ง ไปเก็บหน่อไม้มาเบิดแห้งพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาหน่อยแดงมันนอกไปตำ
แมนแซ่บ
You like the red one?
หลาย ตำพี่น้องเอ้ย
Yeah, she like some red. Some red.
ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง เออต้นมันใหญ่กว่าเก่าเนาะ
Yeah.
ต้นมันยืดยืดขึ้นนะ
ตัดเอาไปปลูกไป โรงเรียน
Ooh, here's a good one, Pat.
มันมีอยู่ต้นหนึ่งของหนูแต่ว่ามันสูงหนูจะไปตัด หนูจะ
She have some she
แต่มันไม่เตี้ยแบบนี้ไง มันยืดไง เอาบ่หอดเลย มีอยู่ต้นหนึ่งเกือบ <laughs> ตำบอกถึงเรื่องตำพี่น้องเบิ่งเอาไปตำนี่แซ
อื่นไปกินเลยมันออ่กละ
บอีหลีเด้อพี่น้อง
Yeah, yeah. Take the black one.
อื่น
ที่ล่ะพี่น้องโอ
เอาไป้ถอนมันออกละตำ
ย หน่วย
หลายอีหลีอีหลอเนาะ Super take where you know like
อันนี้ พี่น้องเก็บหน่วยแดงไปตำแล้วค่ะ เพราะว่า ยังบ่ทันได้สุก
we see like three group we see like three group today. Who put this one in here? You put pea in here?
อ๋อ
No, that's poison to
โอ้ย
kill weed.
ปีนได้นี่พี่น้องปีนบันไดได้นี่
Oh yeah, sunshine. Go on
พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่เพราะ ว่า
Couple weeks here.
มันบ่ทันได้ สุก
Couple day, couple day here. ไปไป
เออมันบ่ทันได้สุกเบิ่งพี่น้อง
เขาจะเอาสองอันตำ เอา
Yeah, let it get wet.
เอาแค่นั้นบ่โอ้ thank you ค่ะ
เอาเอาแค่นี้พอแล้วได้
เอาแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่
And then use the ladder, get up there and pick it.
เบิ่ง ค่ะสวยมาก
Yeah, but <laughs> look at that. Save the
สวยมาก
Better eat.
crow, okay? Don't let crow eat.
ค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับจากเก็บหน่อไม้ก็แวะเก็บลูกหม่อนนี่แหละจ้ะเอิ้นก็บ่ถูกนำเพิ่นดอกจักเพิ่นเอิ้นอีหยังลูกมัสเบอร์รี่หรือมอสอีหยังก็บ่รู้ล่ะพี่น้องเออออกเสียงบ่ถูกนำเพิ่นต้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะก็บ่ได้อันเอามาตำในรอบนี้พี่น้อง แต่ว่ามันก็มีเหลืออยู่หากบ่ได้ตำมื้อนี้ก็เลยเอามาคลุกอัน อันพริกเกลือก่อนนะพี่น้องอู้แซ่บหลายค่ะตาตาแจ้งเลยใช่ว่าตาส่วงตาแกงเลยล่ะพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันอืมถึกใจคนอยู่ต่างแดนนี่พี่น้องหากินของเปรี้ยวๆยากๆนี่แหม